เหล็กว่าหนักละ แต่ถ้าเจ้าของโรงเหล็กเนี่ยตัดสินใจบอกว่าหยุดกิจการชั่วคราว ทั้งสำนักงานออฟฟิศและโรงงานนานเดือนหนึ่งเลย ก็เพราะปัญหาก็คือว่าเจอเหล็กจีนตีจนกระทั่งสภาพคล่องขาดพร่องชั่วคราวนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว เหล็กว่าหนักละ แต่ถ้าเจ้าของโรงเหล็กเนี่ยตัดสินใจบอกว่าหยุดกิจการชั่วคราว ทั้งสำนักงานออฟฟิศและโรงงานนานเดือนหนึ่งเลย ก็เพราะปัญหาก็คือว่าเจอเหล็กจีนตีจนกระทั่งสภาพคล่องขาดพร่องชั่วคราวนะครับ ตอนนี้อุตสาหกรรมในประเทศไทย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เป็นแบบหนักๆใหญ่ๆ เช่นเหล็กนะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยได้รับผลกระทบสำหรับคนที่อยู่ในวงการเหล็กมาพอสมควรแล้วนะฮะเพียงแต่ว่ามันมาหนักหนาสาหัสในช่วงเนี่ยปี 2 ปีนี้ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหลือเชื่อครับว่าธุรกิจหรืออุตสาหกรรมหรือโรงงานผลิตเหล็กที่มีอายุประมาณ 30 ปีได้เนี่ยชื่อว่าบริษัทมิลคอนบูรพาถึงขั้นต้องแบบออกจดหมายส่งให้กับบรรดาพนักงานทุกคนแจ้งให้ทราบครับว่าโรงงานต้องหยุดกิจการชั่วคราวนะครับไม่ใช่ถาวรนะฮะฟังดีๆนะฮะคุณประวิตรหอรุ่งเรืองประธานเจ้าที่บริหารว่า CEO ได้แกก็ยังเป็น MD หรือกรรมการผู้จัดการใหญ่เนี่ยนะครับแกก็มีประกาศออกมาให้กับบรรดาพนักงานที่อยู่ในบริษัทที่มีชื่อว่ามิลคอนบูรพาจำกัดสาขาระยอง ประกาศนี้ออกมาวันที่ 7 สิงหาคมนะครับและปรากฏว่าโดยประเด็นทั้งหมดโดยหัวใจของเนื้อหาใจความของประกาศตรงนี้ก็คือว่าหยุดกิจการชั่วคราวหยุดทั้งสำนักงานใหญ่ของบริษัทด้วยและหยุดทั้งที่โรงงานที่สาขาระยองด้วยชั่วคราวนะครับการหยุดชั่วคราวตรงนี้นี่นะครับก็คือจะหยุดตั้งแต่ 14 สิงหาคมวันนี้ไงฮะถึงได้เอาข่าวนี้มาเล่าแม้ว่าจดหมายจะออกมาวันที่ 7 เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นต้นไปนี่นะครับอีก 1 เดือนเต็มๆจนถึง 13 กันยายนเนี่ยนะฮะมิลคอนบูรพายักษ์ผลิตเหล็กอายุ 30 ปีจะหยุดกิจการชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับ การหยุดอย่างนี้เขาให้เหตุผลชัดเจนเลยนะครับว่าระบุในจดหมายเลยนะฮะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจไทยในปัจจุบัน ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับและผมก็รายงานกันไปอยู่ตลอดเวลาท่านผู้ชมก็รู้ข่าวสารกันหมดนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะส่วนข้อที่ 2 ก็คือว่าอุตสาหกรรมเหล็กจากกลุ่มทุนนอกประเทศเข้ามาประกอบธุรกิจในไทยในจดหมายไม่ได้ระบุสัญชาติไหนเชื้อชาติไหน แต่คงรู้ดีนะครับว่าเมื่อวานผมก็ทำคลิปไปแล้วแล้วก็มีรายงานไปแล้วและเป็นตัวเลขข้อมูลจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยประธานเลยนะครับว่ามี 2 บริษัทผลิตเหล็กสัญชาติจีนยักษ์ใหญ่ 2 โรงงานตั้งในประเทศไทยนะฮะ12 กว่าล้านตันสำหรับกำลังการผลิตในขณะที่กำลังบริโภคของเหล็กภายในประเทศนั้นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่ามันก็พอนะมันก็พอฟัดพอเหวี่ยงไม่จำเป็นต้องผลิตเพิ่มซะด้วยซ้ำแถมวงการอุตสาหกรรมผลิตเหล็กในประเทศไทยนั้นลดกำลังการผลิตต่ำ 30% และแถมลดกำลังการผลิต 3 ปีติดอีกต่างหากนะฮะ นี่คือเหตุผลข้อที่2นะครับที่คุณประวิตรหอรุ่งเรืองบอกว่าอุตสาหกรรมเหล็กกลุ่มทุนนอกประเทศเข้ามาประกอบกิจการในประเทศไทยและแกก็บอกเลยนะครับว่ามันเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออุตสาหกรรมผู้ผลิตเหล็กในประเทศ และที่ผ่านมานะฮะในจดหมายบอกต่อไปเลยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยและการประกอบธุรกิจของบริษัทอย่างมีนัยยะสำคัญหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย 3-4 ตัวเนี่ยเลยทำให้แกต้องตัดสินใจอย่างนี้ฮะเพื่อรักษาบริษัทเอาไว้นะครับก็อย่างแรกก็หยุด1เดือนครับเริ่มวันนี้เลย14สิงหาจบ13กันยานะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่หยุดไปก็อาศัยเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายตามกฎหมายก็คืออันนี้คือโดยตัวกิจการหยุด แต่พนักงานล่ะครับจะทำยังไงนะฮะก็ปรากฏว่ายังคงมีการจ่าย เงินเดือนให้อยู่นะฮะแต่เป็นไปตามตัวกฎหมายของการจ้างแรงงานนะครับเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะกรณีที่พนักงานได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานนะครับเพราะฉะนั้นวันที่มาปฏิบัติงานก็จ่าย 100% ของค่าจ้างอันนี้ตามเนื้อหากฎหมายนะฮะวันหยุดประจำสัปดาห์วันหยุดตามประเพณีจ่าย 100% ของคำจ้างและวันที่ไม่ได้มาปฏิบัติงานเนี่ยซึ่งตอนนี้จะต้องหยุดชั่วคราวกันด้วยนะฮะจ่าย 75% ของค่าจ้างนะครับและพนักงานที่ไม่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานก็จ่าย 75% ของค่าจ้างนะครับดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เลยจะต้องติดตามดูกันต่อไปว่า ด้วยการที่ว่าขาดสภาพคล่องทางการเงิน ตอนนี้เหลือเชื่อนะฮะว่าบริษัท ในเมืองไทยเนี่ยที่เป็นอยู่ในอุตสาหกรรมชั้นนำและขนาดใหญ่เนี่ยอย่างเช่นเหล็กอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์หรืออย่างเช่นคอมเพรสเซอร์เนี่ยและบริษัทพวกนี้อายุ 30 ปีขึ้นนะต้องมาขาดสภาพคล่องในปีนี้คือ 2567 นะครับเราดูจากตัวเลขของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าของกระทรวงพาณิชย์นี่นะครับสำหรับทางด้านของบริษัท มิลคอนบูรพาจำกัดเนี่ยนะฮะปรากฏว่าดูตัวเลขย้อนหลัง 5 ปีนะฮะก็น่าสนใจบางปีก็กำไรแต่ก็มีขาดทุนติดต่อกันเหมือนกันปรากฏว่า จะมีปีที่ขาดทุนเกิดขึ้นนะครับ ในปี 62 นะครับในปี 62 นี่ขาดทุน 9 ล้าน ในปี 63 ขาดทุน 39 ล้าน พอมาปี 64 เนี่ยมีกำไรละกำไรดีด้วย 335 ล้านแต่พอมาเป็นปี 65 เนี่ยนะฮะกำไร 64 ล้านจนกระทั่งมาถึงปี 66 กลับมาขาดทุนอีกละ383 ล้านนะฮะดังนั้นก็แสดงว่าเป็นการขาดทุนปิดปิดเปิดเปิดแล้วก็กำไรก็มีอยู่ไม่ กำไรมีอยู่ไม่กี่ปีนะฮะดังนั้นสิ่งนี้ก็คือกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับว่าขณะนี้เนี่ยด้วยสภาพเศรษฐกิจก็ดีหรืออะไรก็ดีถึงได้บอกท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นปีที่ลองโควิดจริงๆใครจะไปคิดครับว่าบริษัทที่ตั้งมาตั้ง30 ปีอย่างเงี้ยและอยู่ในอุตสาหกรรมที่ไม่ได้เล็กๆด้วยนะฮะนี่ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะผลิตเหล็กคอมเพรสเซอร์ที่ผมพูดถึงนี่คือกุนทรเคอร์บี้อันนั้นก็หยุดกิจการชั่วคราวนะฮะ ถึงวันต้องขาดสภาพคล่อง แล้วถึงวันที่ต้องจ่ายพนักงานเพียงแค่ 75% นะฮะไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ยังไม่นับรวมก่อนหน้านี้เมื่อปลายปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยครับโรงงานผลิตเหล็กแห่งหนึ่งอยู่ตรงสมุทรปราการอันนั้นปิดเลยนะครับปิดเลยนะฮะไม่ทำอีกต่อไปเลยนะครับแล้วนั่นอายุเนี่ยโอ้โหเกิน3ทศวรรษด้วยซ้ำไปนะครับนะฮะก็เดี๋ยวครับเป็นเรื่องราวที่ต้องติดตามกันและนำมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมติดตามกันอยู่นะครับ